ครับถ่ายขายหม้อแปลงตัวนี้นะครับ test ให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นหม้อแปลงขนาด ห้าร้อย วี เอ นะครับ หรือกระแสที่ออกนำไปใช้งานได้ก็อยู่ประมาณ ห้า แอมป์นะครับ ไฟเข้าตรงนี้นะครับ ไฟเข้าตรงศูนย์กับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไฟออกก็เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์หรือ หนึ่งร้อย โวลต์ก็ได้นะครับ แล้วแต่การใช้งานเลยนะครับ ผมจะเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ ผมมาไฟเข้าด้านนี้ออกด้านนี้นะครับ ผมก็มาเอาอุปกรณ์มาต่อเป็นไดร์เป่าผมนะครับขอมีไฟมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นร้อยโวลต์นะครับ เดี๋ยวหยุดตัวนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวเป็นปั๊มมาเสียบให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นมอเตอร์ปั๊มตัวนี้นะครับจ่ายกระแสห้าแอมป์ได้สบายๆเลยนะครับ ถอดปลั๊กนะครับ ก็คือแปลงไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เป็นไฟญี่ปุ่นหรือไฟอเมริกาก็ได้นะครับ ไฟญี่ปุ่นก็จะอยู่ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ ตามสเปค แต่ว่าไม่ว่าญี่ปุ่นอเมริกาคือต่อใช้งานแรงดันไฟกันได้หมดครับ ญี่ปุ่นจะใช้ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ก็ได้นะครับ ถ่ายให้ดูตามนี้นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ขอบคุณครับ